กราบสวัสดีพี่ๆนะทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับกระผม เซียนโป้นะครับผมในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผมยังไงก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่ๆนะทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ ก็ได้มีโอกาสนะครับผม ก็เซียนโป้ก็จะพามาหาแมงอีนูนไว้เคลือกไว้คั่วเกลือนะครับผมค่ำคืนนี้ ก็เมนูเล็กนะครับผมไม่ใช่เมนูใหญ่เมเมนูใหญ่เหลืออีกสิบกว่าวันนะครับผมอีกสิบอีกสิบกว่าวันก็คงจะได้เจอกันนะครับผม วันนี้ก็มาตามล่าหาเมนูเล็กกันก่อนนะครับผม ก็อยากกินนะครับผมวันนี้ก็อยากกินก็ ก็ออกมาเราะมาหา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมมาชมกันเลยนะครับผม นี่เนี่ยเข้าครู่ครับผม นี่เนี่ยนี่เห็นไหมครับผม เมนูเล็กก็พอได้คั่วเกลือนะครับผมหนึ่งครู่ครับผม หนึ่งครู่ ค่ำคืนนี้ จับก่อนนะครับผม นี่นะครับผมหนึ่งครู่นะครับผม มันมันครับผมคู่แรกแหกหมานนะครับผมค่ำคืนนี้ โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม นู่นอีกตัวนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะไปดูใกล้ๆกันนะครับผม โอ้ บินไปแล้วนะครับผมมาไม่ทัน บินไปก่อนหน้านี่เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาเราะมาหามายาม ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนี่หนึ่งตัวนะครับผม ถึงจะไม่ใหญ่หรือไม่เล็กก็จับครับผม ปกติจะเขย่าเอานะครับผมแต่เซียนโป้วันนี้ก็อุปกรณ์ไม่พร้อม ก็เลยต้องหาจับเอานะครับผมอุปกรณ์ไม่พร้อม แมงหนูน้อยนะครับผมย้ำแมงหนูน้อยนะครับผม เดี๋ยวดูส่องแล้วเลาะหาไปเรื่อยๆครับผม ก็คงจะได้พอได้พอกินนะครับผมก็ไปเรื่อยๆกันเลย ก็ไม่รู้ว่ามีเยอะมีน้อยก็ต้องไปลุ้นกันนะครับผมต้องไปลุ้นกัน ก็ตามภาษาบ้านนอกครับผมตามภาษาบ้านนอกหาอยู่หากินกันไป เนาะตามสไตล์เซียนโป้นะครับผม ตอนนี้ก็หน้าเมนูเล็กหรือเมนูใหญ่ก็ เมนูใหญ่ก็ยังไม่ออกนะครับผม ก็เมนูเล็กก็ เอาเมนูเล็กก่อนนะครับผม ก็พอได้คั่วเกลืออยู่นะครับผมก็หามาได้สักพักก็พอได้คั่วเกลือ คั่วเกลือนะครับผม ก็หาตามต้นไม้อยู่ชายคาหลังบ้านนี่นะครับผม ก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับผม การหาอยู่หากินตามธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้นะครับผม บางครั้งได้เยอะได้น้อยก็ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่บุญ วาสนาหรือว่า หรือว่าไอ ความหมานของแต่ละบุคคลนะครับผมไม่เท่ากันนะครับผม ก็เลาะมาเรื่อยๆนะครับผมเลาะมาเรื่อยๆมันก็ยังพอมีให้เก็บอยู่นะครับผม นี่หนึ่งตัวนะครับผมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมมาบเขาให้ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับผม มาบเขาให้ ปกติจะเขย่าเอานะครับผม แต่วันนี้อุปกรณ์ไม่พร้อมครับผม อุปกรณ์ไม่พร้อม ก็เลยมาออกมาเราะ มาหานี่ มายามก่อนนะครับผม นี่อีกหนึ่งตัวนะครับผม เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม มาบเขาให้ โอ้หล่นไปแล้วครับผม โอ้นี่อีกหนึ่งตัวครับผม เยอะอยู่นะครับผม เยอะอยู่ โอ้โห ดูนี่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เจอเมนูแป๊บนึงนะครับผม เจอแป๊บนึง นี่นะครับผม อีตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม ต้องให้คล้อยครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะครับผม ความใหญ่ของเมนู อันนี้เมเมนูน้อยบ้านเซนโป้นะผม เขาไม่เรียกเมนูใหญ่กัน ถ้าเมมีเมนูใหญ่ก็ไปจับตามพื้นที่ดินทรายนะครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม เดี๋ยวออก ไปต่อครับผม ดูนะครับผม แมงนูนน้อยหรือแมงนูนมะขามอะไรประมาณนี้ครับผม ดูนะครับผม เยอะครับผม นี่นะ นี่นะครับผม โอ้ยบินไปหมดเลย มัวแต่ภาคเซนโป้มัวแต่ภาคอะบินไปหมดเลยครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ขออย่างเดียวอย่าไปจับต้นไอ้สะเดานะผม ถ้าจับต้นสะเดานี่เซนโป้ไปกินนะขมปีครับผม เซนโป้ไปกินนี่นะครับผม นี่สองตัวนะผมโอ้ยเยอะจริงๆครับผม นี่สองตัวครับผม หมานไม่หมานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโอ้โหบินให้เต็มหมดเลยเห็นว่าไม่รู้ครับ นี่สองตัวนะครับผมนี่นะครับผม ความเยอะ ไปเรื่อยๆครับผม กบก็ร้องดีจริงๆฝนก็ไม่ตกนะครับผม กบร้องอยู่ในรูนะครับผมกบร้องอยู่ในรู กบร้องอยู่ในรูไม่สามารถเอาได้ ดูตัวนี้ดิเมื่อกี้เก็บไปรอบนึงแล้วผมโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยบินให้เต็มหมดครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแก้มือใหม่นะครับผม วันนี้จะมาพรุ่งนี้จะมาแก้มือใหม่ ก็วันนี้ก็ เอาแค่พอกินก่อนนะครับผมวันนี้ก็เอาแค่พอกินก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแก้มือแน่ครับผมเยอะจริงๆ โอ้โห โอ้ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม นี่นะผมส่องไปส่องมาก็ โอ้บินชนหัวชนอะไรอะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวส่องล่างก่อน นี่นะผม เก็บก่อน ดูนะผมบินมาตกนะครับผม เสร็จโป้ไล่เก็บเลยไม่ต้องไปเขย่าต้นไม้ให้เสียเวลาครับผม นี่นะผม เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวไอ้ลองลองเขย่าดูนะครับผม ลองเขย่าอยู่นี่นะครับผมโอ้โหตัวใหญ่ลงมาแล้วครับผม ตัวใหญ่ลงมาแล้วก็ตัวเล็กก็มานะครับผมเก็บครับผมไม่ได้เอาอะไรมาลองครับปกติจะเอาอะไรมาลองนะครับ ปกติจะเอานี่นะครับผมปกติจะเอาอะไรมาลอง พอถ้าเกิดลองแล้วมันก็ ก็ ลงในพื้นที่ที่เราลองนะครับผมถ้าไม่ลองก็มันจะลงดินหมดนะครับผมไม่รู้จริงเท็จประการใดนะครับผม นี่นะผม ปลาโตเยอะจริงๆครับเยอะแต่ว่าเก็บไม่ทั่วไม่ทันนะครับ เก็บไม่ทั่วไม่ทันเลย อึ๊บอันนี้ก็คือเมนูเล็กของบ้านเซียนโป้นะครับผม ถ้าแมงยูนใหญ่ก็ตัวเท่าหัวนิ้วโป้มือนิ้วโป้เท้าอะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลองไปเขย่าอีต้นนู้นดู เดี๋ยวหาพื้นที่ดีๆก่อนนะครับผมหาพื้นที่ดีๆก่อน พร้อมที่เขย่านะครับผม โอ้เยอะจริงๆครับผมแต่เซียนโป้ไม่ได้เขย่าแล้วขยับไปพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ค่อย ค่อยมามาอีกรอบมาแก้มือครับผมพรุ่งนี้มาแก้มือ ดูนะครับผม แค่ส่องไปส่องมานี่นี่นะครับผม นี่ นี่ ดูนะครับผมนี่นะครับผม ปลาตัวมันเยอะจริงแล้วผม เยอะจัดนี่นะครับผม บางทีส่องไปกิ่งไม้เขย่าก็ ก็ร่วงครับผมร่วงแต่ว่าเสียโป้ก็ เรียกว่าไม่ได้ทันไม่ทันมันนะโหร่วงลงดินหมด นี่นะผมความเยอะ โอ้โห ก็วันนี้เอาแค่ลองชิมดูนะครับผม ลองชิมดูก็อร่อยครับผมลองชิมครั้งแรกที่ว่าผ่านมาก็อร่อยนะครับผมก็คือประสบความสำเร็จก็คืออร่อยดีนะครับผม ดูนะครับผม ดูป้าโถ เยอะจริงครับผม ฮึบ นี่นะครับผม ใส่เข้าไป โอ้โถ หลายตัวครับผมหลายตัว หลายตัวจริงๆเลย โป้ไม่ได้ไปไหนก็วนอยู่หลังบ้านเนี่ยครับผมหาอยู่หากิน ตามสไตล์เซียนโป้ก็นี่แล้วผม วนไปวนมาก็ได้ไปเรื่อยๆครับผมได้ไปเรื่อยๆ ได้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมบินผ่านไปผ่านมาก็พอได้เก็บได้กินอยู่นะครับผม อึ๊บโอ้โห นี่นะครับผม ไม่ต้องไปไหนไกลครับผมนี่เนี่ย นี่เนี่ย เขย่าต้นไม้ไม่ได้ครับผมร่วงหมดแล้วนี่เนี่ย นี่นะผม โธ่ เดี๋ยวเซนโป้จะสรุปผลงานให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเซนโป้จะสรุปผลงานให้ดู ว่าเยอะหรือน้อยนะครับผม ก็พออาจอาจจะพอได้กินครับผมค่ำคืนนี้นี่นะครับผม สรุปผลงานของเซียนโป้ค่ำคืนนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งอีกสักครั้งนะครับผม นี่นะครับผม มันมาครับผมค่ำคืนนี้ก็พอได้คู่อยู่นะครับผม นี่นะครับผม ถึงจะได้เยอะได้น้อยได้มากก็ยังไงก็พอได้คั่วได้กินนะครับผมข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็มาทอดใส่ใบเตยนะครับผมก็ลองดูนะครับผมนี่นะครับผม ก็เกือบครึ่งขวดนะครับผมหมานไม่หมานก็ลองดูปกติจะเขย่าต้นนะครับผมแต่นี้ก็เดินจับเอาเนี่ยผมความเยอะความน้อยก็ยังไงก็เซนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าเซนโป้ก็ลองจะมาทำให้ดูอีกโดยการใช้ พยางนะครับผมในการ หาเมนอนอีนูน้อยนะครับผมอันนี้เซนโป้บ้านเซนโป้เขาเรียกว่าเมนูน้อยหรือเมนูมะขามอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ก็ไม่เยอะนะครับผม สวัสดีแล้วผมฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้เลยสวัสดีครับผมเดี๋ยวจะไปทอดให้กินนะครับผมเดี๋ยวไปทอดให้กินนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ